รักชาวบึง รักร่มเงา รั้วเถาเหลือง รักบ้านเมืองรักเกียรติรักศักดิ์ศรี รักน้ำใจสมานสมัครสามัคคี รักน้องพี่รักความก้าวหน้าสถาบัน ด้วยศรัทธาความทรงจำล้ำค่ายิ่ง รู้ทุกสิ่งรู้ทางกว้างรู้สร้างสรรค์ รั้วเถาเหลืองฟังผูกความผูกพัน เรารักมั่นบึงสามพันวิทยาคม
ฝากหัวใจ ให้กันเอาไว้ก่อนที่เราจะต้องห่างเหินไป เพื่อว่าเรา ลำบากอยู่หนใด
ครูเบญจมาศทองนุ่มครูเจจ้า สวัสดีค่ะ ครูลำแพนผู้การงาม
สวัสดีครับ Hello, good afternoon. My name is Mr. John, DJ Joe, Bungsampan Radio Online. See ya.
สวัสดีครับ PJ ปอครับ
สวัสดีค่ะ PJ ฟิล์มค่ะ
สวัสดีค่ะ PJ โฟร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ PJ แป้งค่ะ
สวัสดีค่ะ PJ แอนค่ะ
สวัสดีครับ PJ หมอน้อยครับ
สวัสดีครับ PJ เจมส์ครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ Travel Best for You Radio แบ่งปันความสุขด้วยเสียงเพลง ทางสถานีวิทยุออนไลน์ เครือข่ายคนดี สื่อบึงสามพัน radiobung วิทย์ สถานีแบ่งปันความสุข ข้อมูลข่าวสารทุกเวลา เราจะอยู่ด้วยกัน1ชั่วโมงเต็ม ทุกวันจันทร์ตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกากับ PJ อารมณ์ดี PJ ฟิล์มค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการอาเซียนน่ารู้เคียงคู่คนไทย ทางสถานีวิทยุออนไลน์ เครือข่ายคนดีสีบึงสามพัน radiobung วิทย์ สถานีแบ่งปันความสุขข้อมูลข่าวสารทุกเวลา ทุกวันพฤหัสตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกากับ PJ อารมณ์ดี PJ โฟร์ค่ะ
เหลือดวงใจที่คิดเพื่อใคร สิ่งที่ฉันต้องการก็คือ ให้เราคอยดูเสมอ หากเราเผลอลืมไป แล้วดวงใจจะหา ย มันคอยดูแล และรักษาดวงใจ เก็บเอาไว้จนวันที่
สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการเพื่อนใจวัยรุ่นเรดิโอแบ่งปันความสุขด้วยเสียงเพลง
ให้เรา
สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการหมอน้อยรอบรู้สมุนไพร
คอยดูเสมอ หากเราเผลอลืมไป
เจฟิล์ม
มันคอยดูแลและรักษาดวงใจ เก็บเอาไว้จนวันที่ฉันเคียงคู่เธอ เก็บเอาไว้จนวันที่ฉันเคียงคู่เธอ เก็บเอาไว้จนวันที่สองเรา คู่กัน